สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกับการติดตามภารกิจของคณะกรรมการการเลือกตั้งและเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 พฤษภาคม 2566 ศาสตราจารย์สันทัด ศิริอนันต์ไพบูลย์ กรรมการการเลือกตั้ง ลงพื้นที่ตรวจติดตามการส่งมอบวัสดุอุปกรณ์ประจำหน่วยเลือกตั้งและการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2566 ดังนี้คือ เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2566 ได้ตรวจติดตามและสังเกตการณ์การส่งมอบวัสดุอุปกรณ์ประจำหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดพิจิตรได้แก่ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองพิจิตรและหอประชุมที่ว่าการอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร โดยมีนายคณาทิพย์แสงโคตรผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิจิตร ผู้ตรวจการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิจิตร กรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง หัวหน้าส่วนราชการและพนักงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ และเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ได้ตรวจติดตามการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีดังนี้คือ หน่วยเลือกตั้งที่ 12 ศาลาการเปรียญวัดสุวรรณภูมิตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองสุพรรณบุรีหน่วยเลือกตั้งที่ 9 อาคารจอดรถหน้าศาลาการเปรียญวัดชายทุ่ง ตำบลท่าระหัดอำเภอเมืองสุพรรณบุรีและหน่วยเลือกตั้งที่ 10 ศาลารวมใจบ้านศาลาแดงหมู่ที่ 11 ตำบลโคกครามอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ในการนี้ได้แจ้งให้ทุกหน่วยเลือกตั้งเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์หากเกิดพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงอันเนื่องจากพายุฤดูร้อนอีกด้วย ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกท่านที่ร่วมกันดำเนินการจัดการการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2566 ได้สำเร็จลุล่วงด้วยดีทำให้การเลือกตั้งเป็นของประชาชนเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง